สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราเดินทางออกจาก จังหวัดน่านแล้วนะคะ โรงแรมช่วงช้างค่ำช่วงช้างค่ำโอเค เรียกยากมากแต่ที่นี่สวย มีอาหารเช้า เก้าร้อย บาท จองมากับ Agoda นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อที่สปันนะคะทุกคน สปันก็ยังเป็นจังหวัดของเป็นของจังหวัดน่านนะคะทุกคน ไปดูว่าบนสปันนั้นจะหนาวขนาดไหน แวะบ่อเกลือด้วยค่ะทุกคน บ่อเกลือโบราณ โอเคจ้า ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจังหวัดน่านแล้วนะคะ ไม่ไม่ออกจากเมืองอำเภอเมืองเนาะ เราก็จะไปต่อที่สปัน
Svolta a sinistra, poi prosegui dritto.
ตรงนี้วัดที่เรามาเมื่อวานนี้ วัดภูมินทร์กระซิบรักบรรลือโลก อันนี้คือ วัดช้างคำนะคะทุก คน
Prosegui dritto.
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางต่อไปสปัน ไปกันเลยจ้าทุกคน ถนนนะคะทุกคน ป้ายไม่มีนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้ไปบ่อเกลือนะทุกคน ทำถนนใหม่ทุกคนจ้า
Continua per cinquantacinque chilometri.
อันนี้เราจะไปสปัน ทำถนนทุกคน ขึ้นแล้วนะคะทุกคน ขึ้นเขาอย่างชันเลยจ้า บอกให้เปลี่ยนเกียร์ไม่เปลี่ยนนะคะทุกคน คนขับรถ
Him want me go.
No, we want make video. Hey, maybe people make too. ถึงแล้วน่าน สวยมากทุกคน ว้าวว้าวสวยมากบนดอย ถนนก็ระมัดระวังหน่อยนะ ดีนะเรามาเดือนมกราไม่มีฝนจ้าทุกคน ถนนซ่อมแซมนะคะทุกคน อ่า อันนี้หมายเลขศูนย์ เดี๋ยวเราจะพักเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ห้าบาทนะคะ ตรงนี้ถนนหมายเลขศูนย์นะคะทุกคน ดู เราเดินทางต่อจ้าทุกคน ถนนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะทุกคน เราขับช้าๆ แต่ถ้ามาหน้าฝนต้องระวังมากกว่าหน้าแล้งนะทุกคน เขาว่าตรงนี้ถนนลอยฟ้าจ้าทุกคน ถนนลอยฟ้านะคะทุกคนตรงนี้ ลอยฟ้าจริงๆ โค้งสั้นๆและโค้งหักศอก ทางลงอย่างดิ่งเจอคนจอดรถขวางถนนด้วยทุกคนต้องระวัง โอ้ยจอดอย่างนี้เลยเหรอ ทางลงอีกต่างหากทุกคน จอดรถไม่ดูเลย เราถึงจุดชมวิวหมายเลขสามจ้า
What? One stop.
Yes. ทุกคนตอนนี้เราถึงถนนหมายเลขสามแล้วนะคะ นู่น ถนนไม่ได้น่ากลัวเลยทุกคน ขับสบายๆเลย ของกินเยอะมาก ไปดูถนนหมายเลขสาม นี่รถแอดการนะคะทุกคน อืม แอดการเสียดายมากเลยภาพนี้ให้แอนเดรียถ่าย นางตาไม่ดีนะคะ มือปิดกล้องนะคะทุกคน ก็เลยได้ภาพแบบนี้ เดินทางต่อจ้าทุกคน เดินทางต่อจ้า วันอาทิตย์ อือฮึ ถนนขนาดนี้เลยนะทุกคน หักศอกนะคะ หักศอก หักศอกแต่มีที่กั้นดีอยู่นะคะทุกคน มีที่กั้นให้หมายเลขสามมานะคะทุกคน ถนนหมายเลขสามมาโค้งหักศอกตลอดทางเลยนะคะทุกคน แต่ถนนสวย ถนนดีมากทุกคน ไม่ได้น่าหวาดเสียวอย่างที่คิดนะคะ ขับช้าๆ ชมวิวไปเรื่อยๆ บ่อเกลืออีกสามสิบห้ากิโลจ้าทุกคน แต่ถนนดี โค้งพับผ้าจ้าทุกคน โค้งพับผ้าบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ค่อยๆลงนะคะทุกคน What happened? แบบตึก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 คลิปขับรถขึ้นสปันของแอดการก็จบลงแล้วจ้า ขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ ขับช้าๆ ถนนไม่ได้น่ากลัวนะคะ จากน่านมาสปัน ถึงแล้วจ้าที่พักของเรา แต่เรายังไม่รู้ว่าของเราอันไหนนะ สวยไปทุกที่เลย